ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ใต้บ้านไม้เก่า มีแม่แมวขนฟูสีขาว นอนกอดลูกแมวสามตัวอย่างอบอุ่น พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข แต่คืนหนึ่ง พายุใหญ่โหมกระหน่ำ ฝนตกหนัก ฟ้าร้องสนั่น น้ำเริ่มท่วมใต้ถุนบ้าน ลูกแมวเริ่มตัวสั่น น้ำเย็นไหลเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แม่แมวไม่ลังเล เธอคาบลูกทีละตัว ลุยฝน ลุยโคลน พาไปยังที่แห้ง ปลอดภัยใต้ชายคา สุดท้ายลูกแมวทุกตัว ปลอดภัยในอ้อมกอดแม่ ทันใดนั้น เสียงลูกนกตัวเล็กๆ ดังมาจากแอ่งน้ำ แม่แมวหันไปมอง ก่อนจะกระโดดลงไป เธอคาบลูกนกขึ้นจากน้ำด้วยความอ่อนโยน แม่แมวนำลูกนกไปวางบนกิ่งไม้ ลูกนกจิบเบาๆ เหมือนกล่าวคำขอบคุณ แล้วเธอก็กลับมาหาลูกตัวเอง หอมพวกมันเบาๆ ก่อนนอน ข้อคิดท้ายเรื่อง ไม่มีใครเห็นเธอเป็นฮีโร่ แต่สำหรับสัตว์ตัวน้อยเหล่านั้น เธอคือทุกอย่าง เพราะความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่หัวใจที่ห่วงใยก็เพียงพอ